สวัสดีครับโรงตีมีดตองเอสนะครับผมบริการลับมีด เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกว่าผมเข้าสู่อาชีพลับมีดได้ยังไง เริ่มต้นผมก็ใช้เป็นหินลับนี่นะครับผมแล้วก็ เพิ่งมามีเครื่องขัด แท่นเจียเนาะแล้วก็เพิ่งทำเครื่อง KMG แต่หลักๆคือเราจะใช้เครื่องนี้ลับมีดอย่างเดียวไม่ได้ครับผม ถ้ามีดมันร้อนปุ๊บเหล็กเขาจะคืนสภาพ คือมันจะอ่อนง่าย ยู่ง่าย บิ่นง่าย โอเค อันนี้ผมที่เคยบอกไปเนาะอันนี้เป็นหินเปิดคมผม เป็นหินมาจากโรงงาน ทำใบมีดตัดหญ้าของอาผมเอง แล้วก็ผมก็ซื้อหินสองก้อนมาเป็นเบอร์ 400 เบอร์1,000เบอร์3,000เบอร์8,000เนาะความละเอียด เบอร์400เบอร์1,000เดี๋ยวเราจะเล่นจากนี้ก่อน แล้วก็ไล่ไปเบอร์หยาบหยาบสุดไปหาละเอียดครับผม ก็มีดที่ใช้เป็นมีดครัว มีดครัวเล่มนี้ป้าข้างบ้านแกให้มา คมมีนะครับผมแต่ว่า มันยังไม่สุดก็คือมีดผ่านการใช้งานมาเนาะยังไม่สุด โอเค หลักๆก็คือ ต้องมีผ้า คลิปนี้ผมจะไม่เร่งความคลิปนี้ผมจะทำเต็มคลิปนะครับผมแล้วก็ ถ้าพี่ๆที่ดูอยู่ก็กดทีละ10ก็ได้นะผมสำหรับ YouTube เนาะ Facebook ก็น่าจะกดได้นะ กดข้ามทีละ10พยายามรูดให้เต็มหน้าครับผม เต็มหน้าหิน เพื่อที่จะไม่ให้หินมันเอียง ปกติคนแก่เขาจะลับอย่างนี้เนาะ แล้วหินมันก็จะเอียงเอียงเป็นเว้าไปเลย เราพยายามรูดให้เต็มหน้าครับผม ฝั่งละ10ที10 20ทีก็ได้ครับผม อันนี้เป็นหินตั้งคม เอียงองศาสักประมาณ ถ้าผมดูมาเห็นเขาว่าให้เอียงที่ 15 องศาเนาะ15 องศาก็ประมาณนี้ สองฝั่งก็จะรวมกันเป็น 30 องศา โอเค ก็ค่าลับมีดของผมก็ เล่มละ 20 บาท ใหญ่ใหญ่กว่านี้หน่อย ถ้าเป็นปังตอก็ 40 บาท ถ้าเป็นมิโต้ก็ 50-60 บาทตามราคาครับผม แต่เริ่มต้นที่ 20 บาท หินที่ใช้ลับมีด ผมซื้อจากแอปส้ม เป็นหินเขาว่าเป็นหินญี่ปุ่น แต่ผมว่าเป็นหินทั่วไปหินธรรมดาเนี่ยแหละครับผม ก้อนละ น่าจะ200นะ ถ้าผมจำไม่ผิด200แล้วก็หนังสะบัดคม หนังสะบัดคมเป็นตัวเก็บเกสรมีด ผมเป็นพนักงานประจำเนาะแต่ว่า เป็นเหมือนฟรีแลนซ์ครับผมถ้ามีเวลาว่างว่างระหว่างวันเนาะระหว่างจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยระหว่างวันอย่างนี้ก็ มีเวลาได้ลับมีดแต่ ช่วงนี้งานไกลแล้วก็ ระยะทางขับรถก็ไกล งานไกลก็เลยไม่ค่อยได้มีโอกาส กลับมาลับมีดระหว่างวันแบบนี้ ทำเป็นอาชีพเสริมครับผม หลายๆท่านบอกว่าผมลับมีดราคาถูกคือผมอยากให้ เพื่อนๆได้ใช้มีดที่คม ในราคาที่ไม่สูงมากเนาะ อย่างน้อยคือถ้าส่งมาเล่มหนึ่งค่ารับ20 บาทแต่ว่าโดนค่าส่งไปกลับก็100เล่มหนึ่งก็ตกรับที่100 กว่าบาทผมว่ามันก็แพงไปอ่ะ แล้วก็มีดสะสมหรือมีดสะสมมีด ที่ใบมีลายเนี่ยผมยังไม่รับทำนะครับผม แล้วก็มีดเดือยไก่มีดเดือยไก่ลูกค้าถามมาเยอะมากว่ารับไหม ผมรับให้ได้นะแต่ว่าผมไม่อยากรับงานเพราะว่า คมเขาเป็นคมคอนแวค ส่งมาแล้วกับผมแล้วบางที มันโกนขนได้ครับแต่ว่าเอาไปปาดอะไรอ่ะมันหน้างานมันไม่เหมาะเนาะ ผมก็จะปฏิเสธไป แต่บางทีลูกค้าก็ส่งมาพ่วงกับมีดอื่นๆผมก็ทำให้นะครับผมแต่ผมก็แจ้งไปตลอดว่า คมเขาเป็นแบบนี้ ฝากถึงลูกค้าที่ มันมีลูกค้าที่ เหมือนว่าจะเป็นนายหน้าอีกทีหนึ่งก็คือไปรับมีดมาแล้วเอามาส่งมาให้ผมรับ แล้วก็บวกค่ารับมีดเพิ่มไปอันนี้ มีมา 3-4 คนแหละผมไม่รับงานนะครับแบบนั้น อย่ามาหากิน กับผมแบบนั้นดีกว่าผมไม่โอเค จุดประสงค์ผมคืออยากให้เพื่อนๆได้ใช้มีดที่คม ในราคาที่เป็นมิตร งานผมอาจจะช้าได้หน่อยนะครับผมเพราะผมรับได้เต็มที่ก็เสาร์อาทิตย์ ยังเหลืองานค้างด้ามอีกสามด้ามคือยังไม่มีมันไม่มีเวลาทำจริงๆครับ โอเคผมเริ่มมาแล้ว ผมเริ่มมา พอคมเริ่มมาแล้วเราก็จะไปเล่นเบอร์400เบอร์1,000เบอร์3,000แต่จริงๆก็ข้ามกระโดดไปเบอร์3,000เบอร์8,000ได้เลยนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะซื้อหินมาลับเองก็ นี่เลยครับเบอร์ 400 เบอร์ 400 400 เสร็จเบอร์ 1000 ยิ่งหินมีความละเอียดสูงมีดยิ่งคมครับผม หลายๆท่านถามว่า ลับมีดครั้งหนึ่งคมอยู่นานไหม ผมจะบอกเสมอนะครับว่ามันขึ้นอยู่กับ เหล็กที่นำมาทำมีดอย่างหนึ่ง อีกอย่างก็คือลักษณะการใช้งาน อย่างเช่นถ้าเราเอาอย่างมีดครัวเนี่ยครับผม เคยสังเกตไหมครับเชฟที่เก่งๆเขาจะมีมีด แล้วก็เขียง ที่ ใช้งานโดยจำเพาะของเขา เขาอาจจะมีเขียงถึง 4 เขียง เช่นเขียงปาดขนม เขียงหั่นผัก เขียงหั่นเนื้อ มีดก็เหมือนกันครับ ที่เขามีก็คือมีดหั่นผัก มีดหั่นเนื้อ มีดปาด มีดเฉือน มีดแล่ และมีดเขาคมเป็นปีๆครับผม เพราะว่าเขาใช้งานถูกลักษณะเนาะ อย่างเรา ก็ จะเป็นมีดเล่มน้อย เล่มน้อยผมหาก่อน เล่มน้อย อย่างมีดปอกผลไม้ที่อันยาวๆเนาะ บางคนก็ใช้หั่นเฉือน บางคนก็เอาไปเฉาะสับกระดูกเนี่ยครับผม กระดูก <laughs> ไก่ บิ่นก็มีมานะครับผม ต้องใช้งานให้ถูกกับ ลักษณะของเขา ถ้าใครอยากลับมีดเองซื้อหินมาแล้วก็ทำตามคลิปผมได้เลยครับผม เอียง 15 องศา ไม่มีการตายตัวนะครับผม เอียงอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ ขึ้นมาหน่อยก็ได้ แต่ถ้าอย่างนี้ก็จะเริ่มทู่แล้ว ผมไปดูคลิปตอนนี้ศึกษาคลิปหนึ่งครับ ที่เขาเป็นเครื่องลับมีดโดยเฉพาะ เขาจะเป็นแท่นมอเตอร์2หัวเหมือนผมเลย แต่ว่า หินเขาจะเป็นหินเขาเรียกว่า หินเพชรเหรอ มันจะเป็นวงแล้ว ขนหินมันจะละเอียด เอาไว้ลับมีดไอ้วงผมอยู่นี่นะมันจะมีขาตั้ง เอียงไปเลย15องศา20องศาได้หมดเลยครับแล้วก็ค่อยๆเลื่อน อย่างนั้นก็ได้ 4-5 พัน ถ้าพี่เพื่อนๆซื้อมาใช้แล้วก็ คล่องแล้วก็เปิดบริการลับมีดก็ได้ครับผม เป็นช่องทางหากินอีกช่องทางหนึ่งเนาะ โอเค อันนี้เบอร์พัน ผมจะไม่รับกับเบอร์ 3,000 กับ 8,000 แล้วนะผมจะมาลองดู ว่า มันจะนิ่มกว่าเดิมไหมมันจะลื่นกว่าเดิมไหม มีสะดุดมีสะดุด สะดุดบางทีมันอาจจะเป็นรอยตรงรอยบิ่นเนาะ มันเป็นตามดอย่างเงี้ยครับผม เดี๋ยวผมให้ดู จังหวะปาดมันจะลื่นนิดนึงนะแล้วมันก็จะติด เดี๋ยวเรามาเก็บหนังด้วยหนังสะบัดคมกัน หนังสะบัดคมวันนี้ผมก็ซื้อจากแอปส้มเนาะ ฝั่งหนึ่งจะเป็นแบบหยาบฝั่งหนึ่งจะเป็นละเอียด เราจะมาเล่นที่หยาบก่อน รูดไป ฝั่งละ10 ทีก็ได้ครับผม แต่ถ้าเป็นของดีๆหน่อยมันจะเป็นอันยาวๆเลยเขาจะรูดแบบปื๊ด แล้วก็ดึงกลับ เขาจะยาวกว่านี้ แต่ของผมที่อันแต่ก่อนใช้ผมจะเป็น เหมือนสิว แล้วก็ข้างหลังจะเป็นหนังเนาะเอาไว้จับกับ ปากกา เราก็รูด ใช้ได้หมดแหละครับผม แต่ว่า ผลลัพธ์ออกมาก็ ใกล้ๆกัน ปาดลื่นเหมือนกันแต่ว่าถ้าของดีหน่อยมันก็ปาดเนียนกว่าครับผม หนังสะบัดคมเอาไว้เก็บเกสรคมเนาะ เพราะเวลาเรารับไปมันจะมีเกสรขึ้นมา จะเนียนกว่าเนียนกว่าเยอะ อันนี้ยังไม่ถึงเบอร์ 3,000 กับเบอร์ 8,000 นะครับผม ลองไหมลองเบอร์ 3,000 ดีกว่า ลองเบอร์ 3,000 3,000 กับ 8,000 ผมเริ่มขึ้น ในคลิปอาจจะเงียบๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าผมใส่เพลงไปแล้วไม่รู้ว่า บางเพลงก็โดนติดลิขสิทธิ์ใน YouTube บางเพลงก็ติดลิขสิทธิ์ใน Facebook ก็เลยคลิปก็เลยไม่ค่อยใส่เพลงครับผม บางทีอาจจะเป็นเพลงคลอๆไปเนาะเป็นแบบดนตรีเปียโน
เดียว อ้าว ไหน ส้มตำเด้อ ส้มตำอ่ะ เอาเนี้ย อ๋อเออ ส้มตำส้มตำ
เดี๋ยวเรามาสะบัดคมกันครับผม ดึงไปทางเดียวนะครับผม ดึงเหมือนเช็ดๆหน่อยครับผมลูดๆไป แล้วก็การลับมีดของผมมีที่ผมใช้คือแต่ก่อนมี3แบบเนาะ ก็คือลับหินลับด้วยกระดาษทรายแล้วก็ไปเก็บความละเอียดกับเครื่อง มอเตอร์2หัว แต่พอมี KMG มาปุ๊บก็ เขาทำ stop คมได้ง่าย ถ้าพี่ๆจะทำเครื่อง KMG เองผมแนะนำให้ใช้เป็นสายพานสั้นสักประมาณ 48 นิ้วของผมเป็น 72 นิ้วมันยาว พอมันยาวแล้วเราควบคุม สายพานมันจะสั่น ถ้าถามว่านิ่งไหมก็นิ่งนิ่งระดับหนึ่งครับผมแต่ว่ามันยังมีความ กระพืออยู่กระพือของสายพานแต่ถ้าเป็น 48 นิ้วมันจะวิ่งแล้วมันจะนิ่งกว่า โอเค เนียนกว่าเบอร์ เนียนกว่าเบอร์ 1,000เนาะ เนียนกว่า ถ้าอยากได้คมกว่านี้ก็ต้อง ระดับนี้ถ้าลับอีกรอบนึงก็โกนขนได้ครับผม ก็เดี๋ยวโกนขน โว้วโว้ว ประมาณนี้ ข้างไหนเนาะ ข้างนี้ดีกว่านี่ปั๊บ เห็นไหมเห็นไหม ขยับมาใกล้ๆมา
เอาไว้คนนี้ดิ ส้มตำลูกเหรอตา
สโก
ฮะ
เกาะระดับหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าจะให้เรียบเลย เดี๋ยวไปเล่นกับเครื่อง KMG กันเอาจริงๆถ้ามีเวลาเราเล่นกับหินนั้นแล้วก็มาเก็บกับเกสรคมอะคมมันจะหวานกว่านี้เนาะ แต่อันนี้ผมทำคลิปบอกเฉยๆว่ารับแบบนี้ ผมก็จะไปทำงานผมแล้วครับ ผมรับนิดเดียวเห็นไหมเพราะว่าไม่ทำให้ใบมีดมันร้อนเนาะ เราใช้กระดาษทรายเบอร์240ขัดเขาเฉยๆครับผม แล้วก็ นี่เก็บเกสรคมเหมือนกัน ปัดเงาได้เหมือนกัน
เราตายแล้วลูกจะได้ทำอะไร
โอเค
เขาอยู่บ้าน
ไอ้นี่กันเกา
อันนี้อยู่บ้านอันนี้ไม่ได้
อันนี้มันไม้หอมเอาไว้ให้หลานสาวมันทำ
มันจะเรียบ
ฮะ
ลูกทำคลิป
ต้นละหมื่นอ่ะ
ลูกทำคลิป
เออเออรู้แล้ว
โอเคคมโกนขน เหมือนเดิม
อย่าลืม ไม่ลืม ใส่ตู้กระดาษแล้ว
ขนก็มีน้อยเหลือเกิน ขอบคุณครับที่รับชมครับฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ เล่มเดิมนะครับผมแต่ว่าเพิ่มขนขาหน่อย ครับผมขอบคุณครับที่รับชมครับสวัสดีครับ